แต่พี่หยิบผักได้นะ
อันนี้ครบเลยเนาะ
สวัสดีครับวันนี้Peneak_Channel นะครับ มาอยู่กันที่หาดวอนนภานะครับ แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรเส้นที่ว่ามีจุดชมวิวนั่งทานอาหารกันริมทะเลนะครับ ตรงหาดวอนนภาเส้นติดกับบางแสนนะครับ วันนี้ มีหนึ่งร้านแนว StreetFood ที่น่าสนใจนะครับ ที่ ผมได้แวะมารับชมแล้วก็สะดุดตานะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนนะครับ มารับชมนะว่าร้านนี้ขายอะไรนะครับ แล้วก็น่าทานแค่ไหนเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ ผมพาเพื่อนเข้ามารับชมนะครับตามผมเข้ามาเลยนะครับ
ต้องขยับ ขยับไม่ได้แล้ว ปลาร้าไหมคะ ย่างร้อนๆเลยนะคะ
แต่พี่หยิบผักได้นะ
สวัสดีพ่อค้า สวัสดีด้วยครับ วันนี้
สวัสดี
ขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับ ที่จะเอาไปลง YouTube ช่องพี่นะครับ ก็ขออนุญาตฝากขออนุญาตทั้งสองเลยครับชื่ออะไรเอ่ยน้อง
ตูนค่ะ
ชื่อตูน
ชื่อดอน
ดอน น้องตูนน้องดอนนะครับ น้องตูนน้องดอน ที่พี่เห็นเนี่ย เขาเรียกว่าอะไร
เป็นสันคอหมูปลาร้าครับ
ข้าวเหนียวเลยครับ
หมายถึงว่ามันเป็น เขาเรียกอะไรนะหมูปลาร้า
เป็น ใช่ค่ะแต่ตัว
อ๋อเป็นหมูปลาร้าแต่
ใช่แต่มันจะไม่ได้เป็นเสียบเป็นไม้
นี่ไง คือที่พี่แปลกใจว่าทำไมหมูปลาร้าของน้องเนี่ยมันเหมือน มันเหมือนเขาเรียกอะไรนะ หมูน้ำตก เหมือนคล้ายๆสไตล์ย่างหมูน้ำตกเลยนี่ เพิ่งเคยเห็นนะส่วนมากจะเห็นหมูปลาร้าที่เป็นเรียกว่า
เสียบ
เสียบไม้ใช่ไหมครับเสียบเป็นไม้วันนี้นะครับเป็น Channel อยู่ที่หาดวอนนภานะครับ ตรงนี้พิกัดตรงนี้เขาเรียกว่าพิกัดอะไรครับที่น้องขายอยู่ตรงเนี้ย
อยู่ตรงหาดวอนนภาอยู่ฝั่งตรงข้ามกับแดงครัวแดงวิไล
อยู่หาดวอนนภาอยู่ริมทะเลฝั่งทะเลเนาะ
ใช่
อยู่ตรงข้ามกับ ครัวแดงวิไล
ใช่ ของพี่119 บาท
นี่ลูกค้ามารับครับ
พี่รอสักครู่นะครับ
อันนี้ที่น้องย่างนี่คือสันคอใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นสันคอหมูย่าง
อ๋อสันคอแล้วเรามีสันคอทุกอย่างเลยหรือมีตัวอื่นเนื้ออื่นด้วย
ก็จะเป็นส่วนเป็นไก่อะ
อ๋อมีไก่นะครับมีไก่
ถ้าไก่ก็จะอยู่ด้านนี้
อ๋ออันนี้คือไก่เหรอครับ
ใช่
อ๋ออันนี้ไก่แล้วอย่างนี้ขายชิ้นเท่าไหร่ครับ
ไก่เซ็ต69 บาท
อ๋อไก่ชิ้นละ69 บาทหมายความขายเป็นเซต
ใช่
เซตละ69 บาทก็คล้ายๆกับคล้ายๆว่าขายสไตล์
ก็จะช่างเป็นขีด
อ๋อเป็นขีด เริ่มที่เซตละ69 บาท แล้วถ้าเป็นหมูอะครับสันคอหมู
สันคอหมูเซตละ79 บาท
79 บาท
แล้วก็มีน้ำจิ้มให้สองอย่าง
ไก่ 69หมู79อ๋อห่างกัน10 บาทนะ
ตัว
นี่แล้วก็มา นี่ผักอ๋อนี่มีผักด้วย
อันนี้ก็ผักหยิบฟรีได้เลย
ผักนี้ หยิบฟรีได้เลยอ๋อเนี่ยผักหยิบฟรีเลยแล้วก็จะมี
อันนี้ของพี่เขา
อะไรนะมี
เขาไม่รอ
อะไรผักชีใบเลื่อย กะหล่ำปีแล้วก็ ถั่วฝักยาวแตงกวาแล้วก็มีลูกโดดลูกโดดคือพริกนะครับอันนี้คือ
จะเป็นแจ่วปลาร้าค่ะ
แจ่วปลาร้า
ใช่ อันนี้จะเป็นตัวน้ำจิ้มแจ่วค่ะ
น้ำจิ้มแจ่ว
ถ้าใครไม่ทานปลาร้าก็จะมีน้ำจิ้มแจ่วให้ค่ะ
พูดง่ายว่าคือมีปลาร้ากับไม่ปลาร้าให้ลูกค้าเลือกนะครับ
แต่ว่าในเซ็ตเราจะให้ไปทั้งสองอันเลยค่ะ
ให้ทั้งสองเลยนะ
ใช่
อ๋อทางเซ็ตให้ทั้งสองเลยนะร้านเป็นร้านรถสามล้อน่ารักน่ารักเนี่ยครับจอดอยู่ตรงนี้นะครับวันนี้สะดุดตามากนะครับกับ ร้านนี่ชื่อร้านนี่ หมูปลาร้า อะไรนะเนี่ยหอยปลาร้า มีหอยด้วยเหรอครับ
ทุกที่หนูจะมีหอยแต่ตอนนี้หนูไม่ได้เอามา
อ๋อทุกทีจะมีหอยด้วยนะครับ
ยังไม่ได้เปลี่ยนโลโก้เลย
ก็ ชื่อหมูปลาร้าหอยปลาร้าแต่ตอนนี้หอยไม่ทำแล้ว หมูปลาร้าอย่างเดียวล้วนๆเลยครับอย่างว่าเนาะหมูกับของทะเลมันขัดกันเนาะนี่ก็คือหมูล้วนๆเลยต่อไปก็คือจะเป็นหมูปลาร้าล้วนๆเลยแล้วก็มีไก่ด้วยเนาะ
ใช่
ไก่ปลาร้านะ อันนี้ก็โหเป็นอีกแบบเลยที่ ผมไม่เคยเห็นนะการย่างหมูปลาร้าสไตล์นี้เพราะส่วนมากที่เราเห็นก็คือเสียบไม้นะนี่เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำของน้องๆนะดู
อันนี้จะเป็นเซตเล็กค่ะ
เซตเล็ก อันนี้คือหมูใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนั้นยังไงอันกี่บาทนะครับ
อันนี้79 บาทค่ะ
79 บาทมีหมูหนึ่งกล่อง เดี๋ยวดูขออนุญาตดูทางนี้นี่ ก็คือมีหมูแบบนี้นะครับ79 บาทนะ
แล้วก็มีผัก
มีผัก ข้าวเหนียวต่างหาก
ที่ตักได้เอง ใช่ค่ะข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวต่างหากนะถ้าใครอยากกินข้าวเหนียวก็สั่งข้าวเหนียวเพิ่มได้เลยนะครับ นี่คือเนื้อหมูสดๆที่หมักมานี่เป็นสูตรโดยเฉพาะของหลังร้านใช่ไหมครับ อันนี้เราเป็นเจ้าของเองไม่ใช่แฟรนไชส์ไม่ได้ซื้อมานะครับ อันนี้เจ้าของเองนะครับ น้องตูนแล้วก็น้องดอนนะ น้องตูนน้องดอนทำเองหมักเองนะครับ แล้วก็เป็นสูตรของทางร้านนะครับ แล้วถ้าผู้ชมสนใจ อยากทำแนวน้องเนี่ยขายแฟรนไชส์ไหมครับ ได้คิดไว้ยังไม่ได้คิดไว้นะ
เพราะว่าหนูก็เพิ่งเริ่ม
เพิ่งเริ่มเหมือนกันเนาะอันนี้เริ่มขายได้กี่เดือนแล้วครับ
เพิ่งเริ่ม ประมาณ
อาทิตย์กว่าๆค่ะ
อาทิตย์กว่า
โอ้อาทิตย์กว่าเองเหรอโอ้โหนี่แล้วเคยมีช่องมาถ่ายมั้งยัง
ยังเลย
โอ้ยเป็นเอก Channel ได้ช่องแรกเลยนะวันนี้นะครับอาทิตย์กว่านะอย่างนี้วันนี้เป็นเอก Channel ก็ขอฝากร้านน้องดอนน้องตูนไปด้วยนะครับ กับหมูปลาร้าปลาร้า ครับ อร่อยนะครับแวะก่อนได้นะครับ
เอา
อะไรลูกค้าสั่ง
หมู ย่างใส่ใหญ่ รับข้าวเหนียวเพิ่มไหมคะ เอาแค่หนึ่ง
ข้าวเหนียวหนึ่งนะนี่ จะเป็นเซตนะครับ
เดี๋ยวพี่หยิบผักรอได้เลยนะคะ
ผักหยิบฟรีครับหยิบได้เลยผักฟรีหยิบเองได้เลยครับ อ๋อขายเป็นขีดเนาะน้องก็จะชั่งเป็นขีดเนาะ อันนี้เราขายกี่วันนะครับ
ประมาณอาทิตย์กว่า
หมายถึงว่าขายกี่วันวันอะไรบ้างอะไรเงี้ย
อ๋อหนูหยุดแค่วันจันทร์กับวันอังคาร
ไม่มา2 วันคือจันทร์กับอังคารนอกนั้นขายตรงนี้ทุกวันเลย
ใช่
ตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่
ตรงนี้เลยนะตรงข้ามครัวแดงวิไล
ก็จะอยู่ละแวกเนี่ย
ก็คือถ้าสมมติว่าจะเลื่อนก็เลื่อนนิดหน่อยเลื่อนนิดหน่อยอยู่แต่ว่าอยู่ใกล้ๆกับครัวแดงวิไลนะนี่อยู่ตรงข้ามร้านครัวแดงวิไลเลยนะครับ ตรงนี้ นี่นะครับครัวแดงวิไลนะครับ น้องจะอยู่ตรงข้ามนะครับ น้องอยู่ตรงข้ามแบบนี้นะครับ ก็อาจจะขยับนิดหน่อยแล้วแต่รถจังหวะรถจอดนะครับ ก็อาจจะขยับนิดหน่อยนะครับ
หมูปลาร้าไหมคะ
น่ากินมากเลยครับ แล้วก็อยู่ในรูปแบบของกล่องกระดาษนะ แล้วก็มีน้ำจิ้มให้2ตัว ข้าวเหนียวนี่เป็นซื้อต่างหากนะข้าวเหนียวห่อเท่าไหร่นะครับ
10 บาทค่ะ
ข้าวเหนียวห่อ10 บาทนะ นี่ก็มีไม้จิ้มให้อย่างนี้เลยนะ ดูกล่องนะนี่
129 บาทค่ะ
นี่โอ้โหดูดิครับ กล่องน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะ
ขอบคุณมากนะคะ
พูดถึงว่านะครับ วันนี้ก็เราเจอวัยรุ่นทำกินนะครับ ก็ <laughs> สนับสนุนน้องๆด้วยนะครับ วันนี้น้องๆทั้งสองนะครับ ยังเป็นวัยรุ่นอยู่เลยนะครับ <laughs> ก็ขายของกันแล้วนะครับ จริงๆแล้วขายมานานแล้วหรือว่าเพิ่งเริ่มขายครับ
เพิ่งเริ่มขาย
เพิ่งเริ่มเลยเพิ่งเริ่มธุรกิจเลยเหรอครับ
ใช่
อ๋อนี่พูดง่ายว่าอาทิตย์แรกนี่คือของเริ่มธุรกิจเลย แล้วก่อนหน้านี้ทำอะไรมาครับ
ก่อนหน้าหนูทำงานพวกคาเฟ่อะไร
อ๋อทำงานคาเฟ่นะอ๋อนี่เพิ่งเริ่มเลยนะ วันนี้โหยินดีมากๆเลยที่เราได้มาเจอน้องนะครับ แล้วก็ได้เป็นช่องแรกๆเลยที่ได้ถ่ายร้านน้องนะครับ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะ ขอให้ธุรกิจของหมูปลาร้าของหนูนะ ตามที่พี่เป็นเอก Channel มองนะครับ ถือว่าไอเดียของน้องใช้ได้ ครับ ไอเดียที่ว่านำหมูมาย่างแบบเรียกว่าคล้ายๆกับสเต็ก คล้ายๆกับคอหมูย่างที่เป็นแนวของ เขาเรียกอะไรนะลาบอะไรแบบนั้นนะแต่ของน้องเป็นหมูปลาร้าที่เป็นแผ่นแบบนี้นะ พี่ว่า อนาคตไกลนะครับกับอาชีพนี้นะครับ วันนี้เป็น Channel นะครับ บอกเลยว่า น้องสองคนนี้อีกหน่อยต้องขายดีแน่ๆเลยนะครับ ก็ฝากนะครับผู้ชมนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับ ช่วยกันให้คนที่มาเที่ยวหาดวอนนภาบางแสนนะ ได้ มาอุดหนุนน้อง ได้มาชิมน้องวันนี้เป็น Channel ต้องขอฝากไว้1ร้านอีก1ร้านนะครับ ยังไงเป็นกำลังใจให้น้องทั้งสองด้วยนะครับอยู่เฉียงๆกับร้านยำจกกีนะ อยู่เฉียงๆร้านยำจกกี เดี๋ยววันนี้พี่เป็นเอกขออุดหนุนหน่อยแล้วกันนะ เป็นแรงบันดาลใจเลยเป็นกำลังใจให้น้องในการเปิดร้านใหม่ๆนะครับ อันนี้หมูใช่ไหม
ใช่
ว่ามีเซตเท่าไหร่นะ
หมูเซตเล็ก79ค่ะเซตใหญ่119
พี่เอาเซตใหญ่1เซตนะครับเดี๋ยวเราอุดหนุนน้องไปชิมกัน หรือว่ามันปนได้ไหม มันปนกับไก่ได้ไหม
หนูยังไม่ได้
ยังไม่เคยทำก็คือช่างเป็นต่างหาก
ใช่
119นี่คือหมูส่วนหมูไก่ส่วนไก่
ใช่
ที่นั่งเล็กหนึ่งไก่
ก็ไก่จะเป็นราคา69ค่ะ ได้ต่าง
งั้นเอาหมูอย่างเดียวก่อนดีกว่าพี่คอยชิมหมูก่อนละกันนะครับเอาหมูเซตใหญ่หนึ่งเซตนะครับ เดี๋ยววันนี้เป็นแค่นะครับมาชิมนะครับหมูปลาร้าของน้องกันนะครับ กับร้าน หมูปลาร้า อีกหน่อยจะเป็นอะไรหมูปลาร้าปลาร้าหาดวอน ไม่มีคำว่าหอยเนาะ
ใช่อีกหน่อยก็จะเป็นหมูกับไก่
อ๋อหมายคือชื่อร้านน้องจะเป็นชื่อร้านอะไร น้องคิดหรือยังว่าจะเปลี่ยนจากหอยหรือว่ายังไง
จะเปลี่ยนจากหอยเป็นไก่ค่ะ
ก็
อ๋อหมายความว่าหมูปลาร้าไก่ปลาร้า
ใช่
ครับก็เดี๋ยวน้องจะต้องไปเปลี่ยนชื่อนะวันนี้น้องเคยขายหอยแล้วตอนนี้น้องไม่ได้ขายหอยแล้วนะก็จะเป็นหมูปลาร้า ไก่ปลาร้านะครับหาดวอนนะครับนี่ก็จะฝากร้านนี้ไปด้วยนะ หอมมากๆเลยครับยืนตรงนี้นะครับน้องหมักเองนะครับ สูตรของหมักของร้านนะ ผักหยิบฟรีเลยนะนี่น้องมีผักไว้ให้เราลูกค้าหยิบฟรีได้เลยนะครับ
เอาข้าวเหนียวได้ไหม
เอาข้าวเหนียวด้วยครับ
ห่อหนึ่งนะ
ห่อเยอะไหมเดี๋ยวพี่ขอดูก่อน อุ้ยนี่ข้าวเหนียวนะ อันนี้ห่อนี่ข้าวเหนียวนั้นจะมีข้าวเหนียวให้ลูกค้าด้วยนะครับ
อันนี้ข้าวสวย
เอาข้าวเหนียว2ห่อดีกว่าอันนี้ข้าวสวยเหรอ
ใช่ค่ะ
อันนี้ข้าวเหนียวเนาะ
ใช่
เอาข้าวเหนียวดีกว่าข้าวเหนียว2ห่อ ไปดูน้องหั่นกันนะครับ อุดหนุนน้องนะครับเป็นกำลังใจให้น้องกันนะครับน้องเพิ่งเปิดร้านได้อาทิตย์กว่าเองนะครับ ใครมาหาดวอนนภานะครับก็มาเป็นกำลังใจให้น้องได้เลยนะครับอุดหนุนแล้วก็ บอกว่าอาจจะใครที่เคยรับชมในเป็นช่อง Peneak_Channel ก็ นะครับสะกิดน้องได้นะว่ารับชมมาจากช่อง Peneak_Channel นะ เพื่อน้องจะแถมข้าวเหนียวให้2 เม็ด <laughs> แซวเล่นแซวเล่นเอานี่
หมูปลาร้าไหมคะก่อนได้นะ
นี่ของเรานะนี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็จะมีนี่เห็นไหมมีหมูมีน้ำจิ้มให้2แบบนะครับปลาร้าก็ไม่ปลาร้าใครชอบทานปลาร้าก็ได้เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ น้องจะขายเป็นขีดนะชั่งเป็นขีด เป็นเซตอะพูดง่ายๆเป็นเซตอะ อันนี้เดี๋ยวใส่ตังค์น้องก่อน
เดี๋ยวพี่หยิบผัก
ได้ครับเดี๋ยวพี่ผักที่หลัง ของพี่มีข้าวเหนียว2ห่อ
เป็น139 บาท
139นะ อุดหนุนน้องกันนะครับ อันนี้ของพี่ครับ อย่าลืมนะครับมาเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับวันนี้เป็นแนวก็ขอตัวกลับก่อนนะครับก็ขอให้น้องทั้งสองนะขายดิบขายดีนะครับขอให้มีลูกค้าเยอะๆนะครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะครับ
ฝากน้องไว้ด้วยนะครับวันนี้ลูกค้าเข้าแล้วนะครับเดี๋ยวดูลูกค้ากันต่อนะลูก
เอาเป็นเซตใหญ่เล็กครับ เซตเล็กเลยนะเดี๋ยวพี่หยิบผักหน้าร้านได้เลยนะข้าวเหนียวได้ไหม
อันนี้ผักหยิบฟรีครับหยิบผักได้เลยนะครับเลือกผักได้เลย นี่ลูกค้าก็เข้าแล้วนะครับ มีข้าวเหนียวด้วยนะครับเอาข้าวเหนียวไหมครับข้าวเหนียวก็มีนะครับ ย่างเตาถ่านหอมมากเลยนะครับ หมูปลาร้าอันนี้เตาถ่านนะบอกเลยนะครับ ไม้จากธรรมชาตินะเพราะฉะนั้นจะมีความหอมนะครับในการที่น้ำของหมูที่หมักลงไปเนี่ยหยดลงไปที่ถ่านแล้วก็มีควันเกาะขึ้นมา มาโดนตัวเนื้อหมูแล้วทำให้ความหอมของถ่านเนี้ยทำให้ เป็นเอกลักษณ์ของการย่างหมูด้วยเตาถ่านนะครับ ก็อย่าลืมนะครับมาอุดหนุนน้องด้วยนะเป็นเอกแนวยังคงเชียร์นะครับวัยรุ่นทำกินนะครับ ก็ขอให้ทั้งสองเนี่ยได้มีแนวคิดแล้วก็อีกหน่อยอาจจะ ขายสูตรนะอีกหน่อยขายสูตรนะตอนนี้น้องเพิ่งจะเริ่มนะน้อง ขอลองตลาดก่อนนะครับยังไงก็ มีเบอร์โทรไหมแต่ว่าคนที่อยากจะมาชิมน้องที่ตลาดเนี่ยเลยหาน้องไม่เจอ
ตอนนี้มีเพจอะค่ะ
ชื่อเพจอะไรครับ
ตามชื่อร้านเลย
ก็คือเพจมีหอยปลาร้าด้วยเลยใช่ไหมครับอ่ะ
ใช่
งั้นเดี๋ยวเราลงเพจไว้ให้นะว่าเพจน้องชื่อว่าหมูปลาร้าหอยปลาร้านะครับหาดวอนนภานะครับชื่อเพจนะเดี๋ยวลงเพจไว้ให้ใต้คลิปอยู่นี้นะครับแล้วก็เบอร์โทรติดต่อทิ้งไว้หน่อยดีไหม
ได้
ทิ้งเบอร์โทรไว้หน่อยนะครับ
080 ครับ
080
057
057
5350
5350นะครับกับน้องตูนแล้วก็น้องดอนนะหมูปลาร้าหอยปลาร้านะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามเพจของน้องด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับ ก็วันนี้เป็น channel นะครับก็ คงต้องขอตัวลาผู้ชมไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรา ซื้อน้องอุดหนุนแล้วเดี๋ยวเราไปชิมของน้องว่า รสชาติเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ฟังอีกทีนะครับว่า รสชาติของน้องนี่หอมอร่อยอย่างที่เราเห็นกันความหอมที่โดนจมูกไหมนะเดี๋ยวรสชาติเป็นไงเดี๋ยวเราบอกคอมเมนต์ให้อีกทีนะครับ วันนี้ ก็พี่ต้องขอตัวกลับก่อนนะครับขอให้ขายดีขายดีนะครับก็ขอให้ขายดีขายดีทุกคนเลยนะครับขอบคุณนะครับให้พี่ได้ถ่ายทำนะครับขอบคุณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เป็นเอก Channel ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกกำลังใจที่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจคอมเมนต์มานะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ
อันนี้ครบเลยเนาะ
นี่นะครับก็ มาแล้วครับเมื่อกี้เราอุดหนุนน้องมานะครับ เราไปถ่ายร้านนี่ข้าวเหนียวนะครับ ก็เราไปถ่ายร้าน หมูปลาร้านะแต่หมูปลาร้าร้านนี้บอกเลยแปลกมากก็คือ เราเคยเห็นหมูปลาร้าเสียบไม้ใช่ไหมขายไม้10 บาทอะไรประมาณนี้ แต่วันนี้ผมเจอหมูปลาร้าที่เป็นแนวสไตล์ของ คอหมูย่างคล้ายๆกับคอหมูย่างคล้ายๆกับ แนวลาบลวกจิ้มอะไรประมาณนี้ที่ว่าเป็นแบบย่างจิ้มประมาณนั้นนะครับนี่ ก็จะมีแบบนี้เลยนะครับวันนี้ผมอุดหนุนน้องมานะ1เซตนะครับ119 บาทเป็นเซตน้องจะขายเป็นขี้นะ หอมมากๆเลยครับนี่อันนี้มันจะมืดนิดนึงนะเพราะว่าผมอยู่บนรถนะครับผมมารีวิวบนรถเพราะว่า ที่ร้านน้องแบบ ริมถนนไง อยู่ตรงหาดวอนนะครับนี่ผมก็เลยมารีวิวบนรถอาจจะไม่ชัดมืดนิดนึงแต่ว่า คืออยากให้รู้รสชาตินะครับคืออยากชิมรสชาติของหมูปลาร้าของน้องนะครับว่าน้ำจิ้มน้องอร่อยไหมนะครับแล้วน้องเพิ่งจะเริ่มขายด้วยนะครับ ผมจะ บอกเลยตรงๆก็คือ รสชาติเป็นไงเดี๋ยวเราบอกตรงๆเลยเพราะว่า นะครับ น้องจะได้แก้ไขปรับปรุงนะเพื่อจะได้ถูกปากลูกค้ามากขึ้นนะเราไม่โกหกลูกค้ากันนะนี่ น้ำจิ้มทีดีน้ำจิ้มดี อันนี้น้ำจิ้มแบบไม่ปลาร้านะเหมือนจิ้มแจ่วน้ำจิ้มน้องใช้ได้ครับ จิ้มน้องอร่อยครับ กินผักด้วย อ๋อ ไปเรื่อยไปเรื่อย น้ำจิ้มน้องอร่อยครับ น้ำจิ้มไปเรื่อยเอ้ยน้ำจิ้มไปเรื่อยน้ำจิ้มแจ่ว เนื้อหมูครับเป็นสันคอนะ แล้วก็มีไก่นะมีไก่นะผมเอาหมูอย่างเดียว จิ้มแจ่วน้องอร่อย สำหรับพี่นะ สำหรับพี่เป็นเอก Channel นะครับไม่ต้องปรับปรุงเลยอันนี้ น้ำจิ้มน้องผ่าน มีความ เปรี้ยวหน่อยๆมีความเค็มไม่มาก มีความหวานใช้ได้ครับใช้ได้เลยบอกใช้ได้เลยอันนี้ น้องทำอร่อยครับแล้วก็ดูหมูปลาร้า อันนี้ก็แจ่วปลาร้านะแบบนี้เลย ลองแจ่วปลาร้า นี่ชิมนะแค่นี้แค่ชิมนะแต่เหมือนจะแลจริงจัง นี่ครับจิ้มปลาร้านะ แต่ปลาร้า ปลาร้าครับพี่เป็นเอกนะ อาจจะไม่ตรงกับคนอื่นปลาร้าครับพี่เป็นเอก มีความโดดเค็มไปนิดนึงนะอันนี้พี่บอกไปตรงๆคือมีความโดดเค็มปลาร้าไปนิดนึงอาจจะต้อง หรืออาจจะคนอื่นอาจจะถูกปากก็ได้นะครับลองดูแล้วกันนะว่า สำหรับพี่นะพี่เองนะว่ามันเค็มไปนิดนึงต้องเดาะเค็มลงมานิดเดียวเดาะเค็มมานิดเดียวใช้ได้แน่นอน ความหอมปลาร้าใช้ได้นะครับ มีผักด้วย อันนี้เลย คือปลาร้ากินปลาร้าต้องมีข้าวเหนียว จิ้มข้าวเหนียว นี่แค่ชิมนะชิมนะยังไม่กินจริงจังนะเนี่ย <laughs> ชิมนะนี่ จิ้มข้าวเหนียวปลาร้าจิ้มข้าวเหนียวนะ จะมืดๆหน่อย แต่จิ้มแจ่วน้องอร่อย ปลาร้าถามว่าอร่อยไหมอร่อยนะครับแต่ว่า มันโดดเค็มไปนิดนึงนะสำหรับพี่เป็นเอกนะต้องลองดูคนอื่นก่อนนะเพิ่ง ลองเชื่อพี่นะ แต่ว่า ทุกอย่างโอเคแล้วนะครับ แต่โดดเค็มไปนิดนึงเบาเค็มมานิดเดียวฮะ อร่อยอร่อย มีลูกโดดด้วยนะลูกโดดลูกโดด ลูกโดดครับ แต่ชอบน้ำจิ้มแจ่วหนองอ่ะจิ้มแจ่วหนองอร่อย เดี๋ยวขอจิ้มแจ่วอีกทีหนึ่ง เก็บก่อนเก็บก่อนพอ นี่แค่ชิมแค่ชิม อ๋อจิ้มแจ่วน้อยทีนึง จิ้มแจ่วน้อยอร่อย สำหรับพี่นะ น้ำจิ้มแจ่วหนองไม่ต้องปรับปรุงเลยใช้ได้อร่อย ไม่น่ากินเลย กินไม่ติดพัน นี่แค่ทีมเหมือนกินจริงจัง โอเคนะ ฝากร้านน้องไปด้วยนะครับ กับร้านน้อง อะไรนะ ติดคอ หมูปลาร้าหมูปลาร้านะ หมูปลาร้าหอยปลาร้านะครับติดตามเพจน้องได้นะครับฝากไว้ด้วยร้านนี้นะครับอร่อยบอกเลยว่าหมูปลาร้า การหมักหมูอร่อย น้ำจิ้มแจ่วอร่อยแต่ปลาร้าขอให้สำหรับพี่นะบอกว่าสำหรับพี่ drop เค็มลงมานิดเดียวนิดเดียวเท่านั้นครับ โอเคครับขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม ไป